สวัสดีครับ ขั้นตอนการติดตั้ง VBOX Application นะครับบน Smart Phone ไม่ว่าจะเป็น Android และ iOS ก็ทำได้ดังนี้นะครับ อันนี้ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ชื่อว่าแอปพลิเคชัน VBOX นะครับ ผมลองกดเข้ามาใช้งานอยู่นะครับ ตอนนี้ผมยังใช้งานได้อยู่นะครับ โอเค ทีนี้ผมจะลองติดเอายกเลิกครับ ผมกดแช่นะครับ แล้วก็ถอนการติดตั้งนะครับ ผมจะติดตั้งใหม่นะครับ เรียบร้อยไม่มีแล้วนะครับ ก็ให้เข้ามาที่ง่ายๆเลยนะครับ ให้เข้ามาที่ตัว Google Chrome นะครับ แล้วก็มาเลือกเป็นพิมพ์เลยค้นหาเลยก็ได้ครับ Vcon นะครับ ง่ายๆค้นหา เสร็จแล้วก็ให้มาดูที่ตัวซอฟต์แวร์นะครับ Vcon ตัวซอฟต์แวร์กด เลือกเป็น VBOX ติ๊กถูก ติ๊กตรงนี้นะฮะ yes ตรงนี้นะครับ yes ตรงนี้แล้วก็ซอฟต์แวร์ จากนั้นก็จะมีตัวนะครับซอฟต์แวร์อยู่ สอง ตัวก็คือตัวแอปพลิเคชันอยู่ สอง ตัวแล้วกันนะฮะแอปพลิเคชัน Android และ iOS กดที่ Android ครับ เสร็จแล้วก็ทำการดาวน์โหลด เสร็จแล้วเราก็เปิดนะครับ พอเราเปิดแล้วก็แค่ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ผมดับเบิลคลิกเลยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วผมก็ทำการติดตั้ง เสร็จแล้วก็ติดตั้งต่อไป เสร็จแล้วก็เปิดแอป เสร็จแล้วก็อนุญาต ก็เลื่อนสไลด์ไปสไลด์ไป แล้วก็กด go to เรียบร้อยนะฮะ เลือกเป็น VBOX ตามเซิร์ฟเวอร์ที่เราติดตั้งนะครับ สมมติผมติดตั้งเซิร์ฟเวอร์ไทยอยู่ VBOX ผมก็ลองทดสอบดู ผมผมลองทดสอบดูนะครับ ที่ผมติดตั้งไว้แล้วนะครับ ชื่อ account นี้ energy นะครับ underscore นะครับ แล้วก็ ii นะครับ o t นะครับ password เอาใหม่อย่างนี้นะครับ ผมก็กด login อ่าเรียบร้อยเห็นไหมครับ ก็กดเข้ามาดู เราก็จะเห็นการทำงานของตัวพลังงานไฟฟ้านะครับ ตรงนี้นะครับว่าเรามีกระแสอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แอมแปร์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ เจ็ด แอมป์นะครับ หกสิบ หกสิบ กว่าแอมป์นะครับ แล้วก็ เก้าสิบ เก้าสิบ กว่าแอมป์นะฮะมี energy consumption ให้นะครับทำให้เราสะดวกนะครับ ดู single line นะครับ เป็นอย่างไรนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับตัวอย่างนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถดูในรูปแบบของ Data เป็น dashboard อย่างนี้ก็ได้ กด More เลือกดูเป็นมิเตอร์แต่ละตัวเลย มิเตอร์ตัวที่หนึ่งเห็นไหมครับเป็นยังไง โวลต์เป็นยังไง แอมป์เป็นยังไงนะครับ ดูมิเตอร์ตัวที่สองนะครับโวลต์เป็นยังไง แอมป์เป็นยังไงนะครับ ดูมิเตอร์ตัวที่สุดท้ายเลยตัวที่สี่เลยก็ได้นะครับสี่ตัวนะมีกี่ตัวก็ได้นะครับกดโอเค นะครับเราก็เห็นกระแสอยู่ที่เฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยแอมป์นะฮะ หน่วยหน่วยไฟฟ้าใช้ไปเท่าไหร่สามารถดูได้นะครับ หัวแรงดันเป็นอย่างไรนะครับอย่างนี้เป็นต้นครับตัวอย่างนะครับ alarm อะไรประมาณนี้นะครับพอดกราฟดูก็ได้ครับมอนิเตอร์ดู เราจะแบ่งกรุ๊ปเนาะเป็น power เป็น power แล้วกันนะครับ ตัวมอนิเตอร์เอาทั้งหมดเลยนะครับลองมาดูนะครับ โอเคก็เห็นพลังงานนะครับอย่างนี้ดูเป็นแบบ curve เราก็เห็นกับ พลังงานในแต่ละส่วนได้ประมาณนี้ครับแอปพลิเคชันครับสวัสดีครับ